ประวัติศาสตร์สากล การติดต่อระหว่างโลกตะวันตกและโลกตะวันออก การติดต่อระหว่างโลกตะวันตก และตะวันออกมีการติดต่อกันมาเป็นเวลากว่า สองพัน ปีแล้ว ด้วยเหตุผลทางเศรษฐกิจการค้า การทำสงคราม การขยายดินแดน และการเผยแพร่ศาสนา และอื่นๆ ก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนความเจริญ โดยมีสาเหตุและรูปแบบการติดต่อที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง การติดต่อค้าค้าขาย ในระยะแรกของการติดต่อระหว่างโลกตะวันออกกับโลกตะวันตกเริ่มต้นจากการค้าขายที่พ่อค้าชาวตะวันตกกับตะวันออกได้อาศัยเส้นทางที่เรียกกันในสมัยนั้นว่าเส้นทางสายไหม เส้นทางนี้เริ่มจากกรุงฉางชาน เมืองชีอานในปัจจุบัน ประเทศจีน ไปทางตะวันตกผ่านทะเลทรายในเอเชียกลาง จนถึงเมืองท่าริมฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และลงเรือต่อไปทวีปยุโรป สินค้าสำคัญที่พ่อค้าชาวตะวันตกต้องการคือผ้าไหม ส่วนสินค้าที่ชาวตะวันออกต้องการ เช่น หินมีค่า งาช้าง เป็นต้น ต่อมาเส้นทางทางบกได้ลดความสำคัญลงเมื่อมีการพัฒนาเทคนิคการต่อเรือและเดินและเดินและเดินเรือ ทำให้การติดต่อค้าขายขยายวงกว้าง เส้นทางค้าขายค้าขายจึงได้เปลี่ยนมาเป็นเส้นทางทางทะเล เรียกกันในสมัยหลังว่าเส้นทาง เส้นทางเครื่องเทศ เส้นทางเครื่องเทศ เนื่องจาก เนื่องจาก เนื่องจากชาวตะวันตกมีความต้องการเครื่องเทศและเนื้อสัตว์มากขึ้น สอง การเผยแพร่ศาสนา เนื่องจากชาวตะวันตกมีความเชื่อว่าพระเจ้า พระผู้เป็นเจ้าจะพอพระทัยหากสามารถชักชวนผู้ที่อยู่ห่างไกลมานับถือศาสนาคริสต์ได้ และคิดว่าชาวเมืองที่นับถือศาสนาคริสต์จะให้ความเชื่อถือตนมากกว่าพวกที่ไม่ได้นับถือ เป็นเหตุให้ชาวตะวันตกต้องการเผยแพร่ศาสนาไปยังดินแดนโลกตะวันออก พร้อมกับการค้าขายดังนั้นการเผยแพร่ศาสนาจึงทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนอารยธรรมระหว่างกัน สาม การทำสงครามและการขยายอำนาจ เช่นสงครามครูเสด ซึ่งเป็นสงครามระหว่างคริสตศาสนิก ซึ่งเป็นสงครามระหว่างคริสตศาสนิกชนตะวันตกกับพวกมุสลิมในตะวันออกกลาง ที่ส่งผลให้ชาวตะวันตกได้มีโอกาสสัมผัสกับอารยธรรมของโลกตะวันออก และเกิดการเปลี่ยนอารยธรรมและการติดต่อทางการค้า และนำไปสู่การฟื้นฟูศิลปวิทยาการของยุโรปในเวลาต่อมา นอกจากการทำสงครามแล้วยังมีการขยายอำนาจไปยังดินแดนอื่น เช่น ในสมัยพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชแห่งมาซิโดเนีย อารยธรรมกรีก มีการขยายอำนาจจากดินแดนกรีกไปจนถึงเอเชียกลาง ทำให้อิทธิพลของอารยธรรมกรีกได้แพร่ขยายมายังเอเชียอย่างแพร่หลาย สี่ การผจญภัยและแสวงหาโชคลาภ ในยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาของชาวตะวันตกเริ่มหันมาสนใจเรื่องรอบๆความเชื่อว่าโลกแบนและเรือที่และเรือที่แล่นไปในท้องทะเลอันกว้างใหญ่อาจตกขอบโลก จึงทำให้ชาวตะวันตกหันมาสนใจต่อเรื่องลี้ลับของท้องทะเลที่กว้างที่ขวางกั้นพวกเขากับโลกตะวันออก